เด็กเหล่านี้สามารถที่จะเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยได้ เขาจะได้เงินเดือนทุกเดือนและสามารถที่เรียนจบปวส สามารถเอาวุฒิที่รับรองโดยกระทรวงเนี่ยไปต่อในระดับปริญญาเพื่อเพิ่มโอกาสในชีวิต ผมนายกิติหวังพิทักษ์ผู้จัดการศูนย์ประชาสัมพันธ์และแนวการศึกษาไทยอาหรับ อยู่ภายใต้ศูนย์การศึกษาทวิภาคีเครือไทยเทควิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจครับทำไมทางเราถึงจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา เราอะเล็งเห็นโอกาสและปัญหาปัญหาคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเวลาเขาจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยณเวลานี้โรงเรียนที่เกี่ยวกับทางด้านการสอนศาสนา การทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มจำนวนไปแล้วอะตรงนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเขา แล้วอีกอันนึงทางด้านของโอกาสเมื่อก่อนนี้เรามองเห็นว่าเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราไปทำงานเป็นล่ามของโรงพยาบาลแต่ตอนนี้โรงพยาบาลหลาย ๆ ที่อัตราของการว่าจ้างล่ามมันเต็มหมดแล้วครับพอเป็นประเด็นแบบนี้เราก็เกิดการแข่งขันสำหรับคนที่จบมาพอเห็นปัญหาตรงนี้ผมในฐานะที่เป็นหนึ่งในนักศึกษาที่เรียนจบในกลุ่มประเทศอาหรับก็เลยเห็นว่าถ้าปัญหาแล้วเราแก้ไขยังไง ผมได้มีโอกาสได้เจอกับทางผอ.ของศูนย์นะครับทวิภาคีไทยเทคเราได้ทำการพูดคุยกัน และเราได้พูดถึงปัญหาตรงนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะให้ทางนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาหรับได้ทำการเรียนในรูปแบบของออนไลน์ onsite และต่างๆ เพื่อให้เขาเนี่ยได้โอกาสสามารถมีวุฒิการศึกษาเพิ่มในระดับของปวส นี่คือหนึ่งในภารกิจที่ทางศูนย์ของเราจึงจัดตั้งขึ้นมา ส่วนอย่างที่สองคือมีเด็กอีกหลายๆคนที่ขาดโอกาสอยากเรียนแต่ไม่สามารถจะเรียนได้เนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินนั่นคือเป็นเด็กที่ได้ทุนของทางเซ็นทรัลเด็กเหล่านี้สามารถที่จะเรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยได้ เขาจะได้เงินเดือนทุกเดือนและสามารถที่เรียนจบปวส สามารถเอาวุฒิที่รับรองโดยกระทรวงเนี่ยไปต่อในระดับปริญญาเพื่อเพิ่มโอกาสในชีวิตแล้วถ้าเขามีโอกาสเอาความรู้ความสามารถนี้ไปต่อยอดธุรกิจที่บ้านเขาก็ได้
เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมห้องเกี่ยวกับด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นการโรงแรมการท่องเที่ยวห้องครัวในการเตรียมอาหารเพื่อให้เห็นว่าศูนย์ของเราเนี่ยมีความเตรียมพร้อมในเรื่องของการสอนในหลาย ๆ รูปแบบเพื่อตอบโจทย์ของนักศึกษาของเราครับเดี๋ยวเชิญไปดูกันนะครับ
ของเราเอาวิทยากรมาสอนเนี่ยเราเอามาจากศูนย์ฝึก
อ๋อ
ตรงนี้เรียนครบชั่วโมงเขาจะมีใบ certificate ให้โดยรับจากผู้ว่ากทมตรงนี้จะเป็นสปานวดฝ่าเท้าโดยเราให้วิทยากรจากศูนย์ฝึกอาชีพมินบุรีมาสอนตรงนี้เอามาสอนให้เด็กเด็กเป็นแล้วเด็กได้ไปเป็นอาชีพห้องนี้สาขาการตลาดเป็นคนรับผิดชอบเขาก็จะจัดเวรเด็กเข้ามาบริการเพื่อนๆนักศึกษาด้วยกันเพราะเราจะเน้นเรื่องอยากให้เด็กมีธุรกิจเป็นของตัวเองอันนี้เป็นห้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นห้องจัดเลี้ยงเป็นคนรับผิดชอบจะรอสถานการณ์จริงให้เด็กได้เป็นสอนเด็กปูเตียงปูเตียงทำไงให้ผ้าตึงบาร์เทนเดอร์เราสอนหมดโรงเรียนอยากได้หนังสืออะไรเพิ่มที่ก็มีใหม่หลักสูตรใหม่เราก็ซื้อแล้วก็เอามาใส่ไว้ในนี้ให้เด็กเข้ามาค้นคว้าในระบบห้องนู้นเขาเรียกเป็นห้อง free day เด็กอยากจะมานอนเล่นอยากจะดูหนังดูได้ในห้องนี้เลยอาจารย์เอาเด็กเข้ามาเรียนเนี่ยเราพยายามจะเรียนให้เน้นที่สบายต้องมีความหลากหลายแล้วก็สะดวกแต่ถ้าเป็นปวสรอบปกติเราจะเน้นเรื่องของการ smart เพราะว่าต้องออกไปเป็นนักธุรกิจออกไปเป็นเจ้าของธุรกิจมันก็ต้องมีความ smart เปิดโอกาสให้เด็กที่อยากเรียนแต่ไม่มีเวลาหรือไม่มีทุนทรัพย์เพื่อให้ทำงานได้มีงานทำมีเงินแล้วก็มีวุฒิเพื่อที่จะไปต่อยอดในระดับสูงๆขึ้นไปเพื่อให้เด็กของเรามีความรู้ขึ้นไป เรื่อยๆ
ศูนย์การศึกษาทวิภาคีเครือไทยเทค วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ ได้มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรอบรมระยะสั้นให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และในอนาคตจะเพิ่มวิชาภาษาอาหรับ เพื่อช่วยในการสื่อสารธุรกิจ รวมไปถึงมีหลักสูตรอบรมด้านอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเรามีห้องปฏิบัติการสาขาการท่องเที่ยว และห้องทำอาหารที่ทันสมัยเทียบระดับนานาชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอเชิญนักศึกษาและบุคคลทั่วไปทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเข้าร่วมโครงการกับศูนย์การศึกษาทวิภาคีเครือไทยเทคนะคะ